ก็ มาถึงวัดพุทธปทีปกรุงลอนดอนแล้ว ซึ่งก็ อยู่ชานเมืองนิดหนึ่ง เลยลอนดอนวิมเบิลดันมา นี่รอบรั้วด้านนอก ซอยเข้ามา จากหลังจากลงจากรถบัสประมาณ100 เมตรอยู่กับติดถนน อันนี้ก็ เป็น ชื่อวัด พุทธปทีปกรุงลอนดอน ซึ่งเจ้าวาดรูปแรกก็คือพระเดชพระคุณ พระธรรมธีรราชมหามุนี โชดกญาณสิทธิเป็นเจ้าอาวาสณที่นี้ ตอนนี้ก็จะเดิน เข้าสู่ประตูวัด วัดนี้ก็มีประมาณ15 ไร่ ตรงข้างหน้าก็เป็นโบสถ์ ตอนนี้ก็เป็นกุฏิเจ้าอาวาสสำนักงานองค์กรพระธรรมทูตไทย อันนี้ก็ท่านดร.ดาวสยามอาจารย์มจรวิทยาเขตขอนแก่น
สาธุครับผม
ครับ แล้วก็นี่คือสำนักงานองค์กรพระธรรมทูตไทย ในสหราชอาณาจักร สำนักงาน วัดพุทธปทีป กุฏิเจ้าอาวาส ข้างในก็
อาจารย์ดาวจะไปไหน
ข้างใน เราจะเดินทางชม ไปทางอุโบสถ เลาะกุฏิ ขึ้นอุโบสถ ตรงนี้ก็คือที่ฉันข้าวต้ม ตอนนั้นก็หอระฆัง ที่มีสีแดง อุโบสถก็จะเปิดตั้งแต่2 โมงเช้า นี่คือพระอุโบสถวัดพุทธปทีปกรุงลอนดอน ถ้าหากผู้ใดมาที่นี่ก็ อย่าลืม ข้างใน เป็นภาพเขียนที่สวยงามมาก ตั้งแต่สมัยอาจารย์ เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ยังหนุ่มๆมาเขียนภาพในอุโบสถ แล้วก็อาจารย์ ปัญญาวิจินธนสาร ถ้ามีชื่อระดับนั้นสมัยนั้น ระดับปรมาจารย์ นี่ดอกไม้ สวยๆรอบโบสถ์ รอบอุโบสถ ดอกหญ้า ส่วนห้องทางด้านนี้อาจจะเป็นห้อง ที่สำหรับ พระเถระ จะมีรูปของ หลวงปู่พระธรรมธีรราชมหามุนีโชดกญาณสิทธิ ประดิษฐานอยู่นี่รูปหล่อ